จ้าพี่ๆจ๋าลิปบาทเดียวเท่านั้นเลยจ้า flash sale เฉพาะในไลฟ์นี้ไลฟ์เดียวเลยนะคะแม่น้องมีให้จำนวนจำกัดนะคะ เมื่อวานเปิด flash sale ไป 29 บาทกดกันมา 300 กว่าบ้านคุณพี่แพ็คกันแบบหลังแอ่นหลังหักเลย วันนี้เปิด flash sale ให้แบบจึ้งๆปังๆไปเลยพี่ๆจ๋าใครเข้ามาตอนนี้นะคะ เห็นราคาบาทเดียวไม่ต้องตกใจ คุณพี่แกล้งๆกดไปเลยทุกสี ทุกสี 6 สี 7 สี วันนี้กดไปได้เลยราคาแท่งละ 1 บาทเท่านั้นเลยค่ะ ใครสั่งซื้อแล้วพิมพ์เข้ามาได้เลยพี่ๆเดี๋ยวน้องเตรียมแพ็คออเดอร์ให้เลย วันนี้ flash sale จำนวนจำกัดนะจ๊ะพี่ๆจ๋าโอ้โหตะกร้าขึ้นฮอตแล้วค่ะไวมาก แม่น้องเปิดตะกร้าแป๊บเดียวขึ้นฮอตแล้วนะคะ น้องบอกเลยเวลาตะกร้าขึ้นฮอตเนี่ยอยู่ไม่ถึง 1 นาที ตะกร้า flash sale หมดเกลี้ยงแล้วราคาจะดีดไปเป็นราคาเต็ม ใครไม่อยากพลาดราคาดีๆ แบบนี้นะคะ สามารถกดสั่งซื้อชำระเงินภายในไลฟ์ได้ วันนี้ flash sale ให้จึ้งๆ ปังๆ แม่บาทเดียวเท่านั้นค่ะ คุณพี่กดไปได้เลย ยิ่งซื้อเยอะยิ่งลดเยอะนะจ๊ะ วันนี้คือน้องเปิด flash sale ให้เลย ลูกค้าใหม่กดติดตามเข้ามาได้เลยนะ เดี๋ยวมีคูปองเพิ่มเติมให้ด้วย วันนี้เน้นใครซื้อเยอะลดเยอะแม่นะคะ สั่งซื้อกันไปได้เลย มีสีอะไรบ้างคะ เดี๋ยวน้องเช็คให้เลยพี่ๆจ๋าวันนี้มีให้เลือกถึง 6 สี 6 สไตล์เลยจ้ะพี่ๆจ๋าไม่ว่าจะเป็นสีโทนชมพู แดงตุ่นนะคะ น้ำตาลสีนูดสีส้มมีหมดเลยแม่ วันนี้แนะนำสั่งซื้อไปได้เลยค่ะ ทุกสีทุกสไตล์ปกติเขาขายกัน 159 บาท วันนี้น้องเปิด flash sale ให้พี่ๆเลย เพราะว่าเมื่อวานเปิด flash sale ไป 29 บาทออกไป 300 กว่าบ้านแม่ วันนี้ก็คือจัดให้จัดเต็ม 1 บาทเท่านั้นนะคะจำนวนจำกัดนะจ๊ะ หมดแล้วหมดเลยนะคะ คุณพี่จัดส่งฟรีไหมคะจัดส่งฟรีแต่คุณพี่ต้องซื้อไป 6 แท่งจัดส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทาง คุณพี่กดไปได้เลยวันนี้แท่งละบาทเดียวเท่านั้น ไม่มีใครทำราคานี้แน่นอนแม่นะคะ รีบเก็บรีบกดได้เลยนะคะ เป็นเนื้ออะไรคะวันนี้ทั้งสองทั้งเนี่ยแม่หนึ่งแท่งนะน้องมีให้ 2 อย่างเลยไม่ว่าจะเป็นงานเนื้อ matte กำมะหยี่นะคะ หรืองานลิปกลอสได้ปากฉ่ำน้ำอิ่มฉ่ำอิ่มน้ำฉ่ำวาวนะคะ ตัวนี้กดไปได้เลย มีให้เลือก 6 สีเลยจ้ะพี่ๆจ๋านะคะ ลองเลือกดูได้เลยนะ น้องแนะนำสั่งไปทุก 6 สีสวยแน่นอน แม่ได้ทาทุกวันแน่นอนทาวันละสีไปเลยจ้ะพี่ๆจ๋าตัวนี้เอาไปแต่งเติมแก้มแต่งเติมตาเติมปากได้หมดเลยนะคะ แล้วงานเนื้อกำมะหยี่มันคือแบบเกลี่ยง่ายมากคุณพี่เนื้อมันจะมีความนิ่มเม็ดสีชั้นเม็ดสีแน่นนะคะ ราคาบาทเดียวเท่านั้นเลย มีใครสั่งซื้อแล้วไหมคะคุณพี่น้องจะปิดตะกร้าแล้วนะอุ้ยลืมบอกแอดมินบอกเหลือไม่ถึง 10 ออเดอร์สุดท้ายแอดมินยกมือขึ้นมา 10 ออเดอร์สุดท้ายจะปิดตะกร้าแล้วจ้ะใครที่ยังไม่ชำระเงินตอนนี้ไม่ทันเพื่อนแน่นอนพี่ๆเตรียมจ่ายราคาเต็มได้เลย ราคาเต็ม 159 บาท ถ้าตะกร้า flash sale หมดปุ๊บราคา 1 บาทหมดปุ๊บราคาจะเด้งไปเป็น 159 บาทน้องไม่รู้เลยนะพี่ๆกดไม่ทันนะคะ ไม่สามารถเติมให้ ไม่สามารถเติมสต็อกให้ได้หมดแล้วหมดเลยพี่ๆไปจ่ายราคาเต็ม 159 บาทได้เลย ใครสั่งซื้อแล้วพิมพ์เข้ามาได้เลยแม่ น้องเตรียมแพ็คออเดอร์ให้เลยนะคะแอดมินบอกว่าจะปิดตะกร้าแล้วนะจ๊ะวันนี้ลิปบาทเดียวเท่านั้นใครเข้ามาตอนนี้นะคะ รีบกดสั่งซื้อชำระเงินภายในไลฟ์ได้เลยนะจ๊ะ